สวัสดีครับมาพบกับJAKREEเช่นเดิมเช่นเคยนะฮะผมก็คลิปนี้จะมาตอบคำถามลูกค้านะที่สอบถามผมเข้ามาบ่อยๆนะครับ ว่าเอ๊ะรถทำไมมันสตาร์ทไม่ติดนะฮะเนื่องจากจอดไว้เป็นระยะเวลาที่นานนะฮะ จอดยังไงถึงจะเรียกว่านานก็คือประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนขึ้นไปนะฮะแต่ถ้าจอด วันสองวันหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคือยังไม่นานนะครับแต่ถ้าใครที่จอดหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยหนึ่งคุณต้องเช็คเรื่องของแบตเตอรี่นะครับว่าแบตเตอรี่ยังเก็บไฟหรือไม่นะครับเพราะกรณีถ้าเราจอดนานเนี่ยเราก็ไม่ได้ถอดขั้วแบตเตอรี่ไว้นะฮะแบตหมดแน่นอนนะครับฉะนั้นก็ใครที่จะจอดรถทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานนะฮะถอดขั้วแบตทิ้งไว้เลยนะครับผมใครไม่ถอดก็ต้องเอาแบตมาชาร์จก่อนนะครับผมไม่งั้นนี่คืออ่าไม่มีกำลังรถไม่มีกำลังสตาร์ทแน่นอนนะฮะไม่มีไฟพอไป ส่งไปที่ไดสตาร์ทนะฮะนี่ไดสตาร์ทอยู่ตรงนี้มันจะดึงไฟจากแบตเตอรี่มาสตาร์ทนะครับผมอ่าสองก็คือ เอาแบตเตอรี่ไปชาร์จมาแล้วนะครับ อ่าเอาไปชาร์จมาแล้วแล้วทำไมยังสตาร์ทไม่ติดนะฮะตอนนี้ก็คือไดทำงานแล้วนะครับอ่าไดทำงานปุ๊บสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับผมเราก็ต้องดูในเรื่องของน้ำมันด้วยนะฮะน้ำมันเบนซิน เพราะน้ำมันมันก็มีวันหมดอายุเหมือนกันนะครับผมไม่ใช่ว่า ใส่ไว้ในถังตลอดแล้วก็มันจะสามารถใช้ได้ยาวๆนะฮะกรณีถ้าเราจอดทิ้งไว้นานๆเนี่ย เขาเรียกว่าน้ำมันเน่านะฮะอ่าช่างเขาจะรู้ดีนะครับผมก็คือจะเราจะรู้ได้ไงว่าน้ำมันมันเน่านะฮะก็คือต้องดมกลิ่นเท่านั้นนะครับผมอ่าสำหรับใครที่แบบไม่ใช่ช่างเนาะไม่ใช่ช่างเนี่ย เราอาจจะไม่รู้นะครับผมแต่ถ้าช่างเนี่ยรู้แน่นอนนะฮะแค่ดมกลิ่นเนี่ยก็คือรู้เลยนะครับผมกลิ่นน้ำมันใหม่กับน้ำมันที่มันเสียแล้วนะน้ำมันเน่าเนี่ย เนี่ยอย่างตอนนี้ก็คือทำการล้างคาบูอยู่นะฮะสำหรับรถรถที่ใช้คาบูเนี่ยเราเอาน้ำมันออกจากถังเสร็จแล้วก็ต้องมาล้างคาบูอีกนะครับแต่ถ้าเป็นรถตระกูลหัวฉีดนะฮะก็คือ อ่าเอาน้ำมันออกจากถังเก่าแล้วก็เติมน้ำมันน้ำมันใหม่เข้าไปก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับผมแต่ถ้าเป็นคาบูเนี่ยคือน้ำมันมันยังจะมาค้างอยู่ที่ ก้นอ่างคาบูอยู่นะฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องถอดคาบูออกมาล้างหมดเลยนะฮะล้างพวกนมนูนมหนูนะครับผมอ่านี่ อันนี้คือน้ำมันเน่านะฮะกลิ่นก็คือชัดเจนนะฮะอ่าใครที่ ทำงานเกี่ยวกับช่างนะช่างซ่อมรถนี่คือรู้แน่นอนนะครับผมถ้าน้ำมันมันเสียแล้วนะฮะสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะฮะอ่าเราก็ต้องล้างแล้วก็เติมน้ำมันใหม่เข้าไปมันถึงจะติดนะครับผม อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะฮะที่เขาเรียกว่าน้ำมันเน่านั่นเองนะครับผมพอดีลูกค้าสอบถามผมเข้ามาบ่อยมากนะรถสตาร์ทไม่ติดเนี่ยมันมีหลากหลายอาการนะฮะก็คือเราต้องนำรถมาที่ร้านนะครับนำรถเข้ามาที่ร้านหรือศูนย์บริการนะฮะเพื่อให้ช่างเขาแกะรื้อดูนะฮะไล่หาสาเหตุนะครับเพราะว่า ผมจะให้คำตอบไปเลยมันก็ไม่ได้นะมันต้องเช็คก่อนนะฮะมันมีหลายสาเหตุมากรถมันสตาร์ทไม่ติดนะครับอ่ามันก็คือมีสามปัจจัยคือไฟน้ำมันอากาศนะฮะถ้าขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งมันก็ไม่ติดนะครับผมมันต้องทำงานร่วมกันทั้งสามอย่างนะครับอ่าคลิปนี้ก็ขอมาฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ